สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ช่องอะไรครับ
อาจารย์ fun family
วันนี้น้องเลโอมาทำอะไรครับเนี่ย
มาเล่นลูกโป่ง
เล่นลูกโป่งเหรอครับโอ้โหลูกโป่งเต็มเลย โอ้ เอามีเพื่อนมาด้วยเหรอเนี่ยโอ้ดู Baby Shark สีอะไรมั่งสีชมพูกับสีน้ำตาล สีเทาใช่ไหมลูก เอาเล่นยังไงล่ะลูก
กดไล ค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง
อ๋อกดให้เร็วด้วยนะเอามาลุย
เลย
ลูกโป่งจะปลิวแล้ว
เฮ้ นี่สีน้ำตาลมาแล้วนี่
มาแล้วปลิวแล้ว โอ้นั่นไงปลิวแล้วว้าวโอ้เจาะเลย
โอ้ย
เจาะถึงไหมเนี่ย เราจะเจาะถึงไหมครับ เจาะไม่ถึงจริงอะ
ทำไมมันยาว
โอ้โหลูกโป่งปลิวขึ้นข้างบนแล้วลูก ว้าวว้าวว้าว จะเจาะได้สักลูกไหมเนี่ย โอ้ยแตกไปแล้ว อ้าวเหลือกี่ลูกเจาะเลย โอ้ยเจาะได้อีกแล้ว
ทำไมมันไม่ลอยเนี่ย
<laughs> ลอยไปติดข้างๆไงลูกเนี่ยลอยแล้วเจาะเลยจังหวะนี้เราเจาะเลย
ทำไมอันนี้สีน้ำตาล
โอ้ ย เอาเลยลูกลอยแล้วลูกเจาะเลย
เอ้ย
เอ้ย อ้าว เอาสีเหลือสีอะไรมั่งเร็วเจาะเร็ว
เอาสีแดงมันเร็วรถ จอดนะผม รถจ้า
เอาอุ้ยไฟดับเลยเจาะแรงมากเลยไฟดับเลย อ้าวเลยเอาไปลุยลุยต่อ บุ้ง สีอะไรอีกสีอะไรอีก <laughs> อ้าวเจาะ
ทำไมมันออกเลยเนี่ย
ก็มันปิวไงลูกโดนลมมาลูก เอ้ยจะเจาะโดนไหมเนี่ย <laughs>
เปิด
โอ้ยเอาเจาะเลย
สีน้ำตาลแตกไปแล้ว
ครับเหลือสีกี่สีเนี่ย พอแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ชมพู ม่วงเหลือง แดง
อ้าว
จริงๆมันมีแดงสองลูก วันนี้เอาของมาสองลูกแทน
เหรอ อ๋อ อ่ะ ที่เหลือนี่ไม่เจาะแล้วใช่ไหมเจาะป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะจอ
อ๋อเจาะเลยลูกอุ้ยอ่ะ
เอาไม่เห็นลอยมาเลยอ่ะ
ลอยแล้วลอยแล้วลอยแล้วเอาเร็วอุ้ยเนี่ยลอยไปแล้วจะเจาะถึงไหมเนี่ย
ใช่ ไม่ใช่สีม่วงจ่ายทีหลัง
โอ้ย เจาะถึงไหมเนี่ย
มันดื้อ
มันดื้อด้วยเหรอโห อ้าวดื้อก็จับโยนเลยเอ้า เอ้าเอ้า เอ้า โอ้ยโดนไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดนไหมเนี่ย
เล่นโดนเป้าเลย
นี่เจาะยากเหรอลูกจับเจาะโอ้ยเจาะได้ด้วยเนี่ยโอ้โห
เลือดลูกสุดท้ายแล้ว
ลูกสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย
เลือดคือสีม่วง
โอ้ยทำไมต้องไว้ลูกสุดท้ายด้วยเนี่ย เพราะอะไรลูก
เพราะว่าวันนี้
เดี๋ยวชอบเหรอลูก
มันต้องจ่ายที่หลัง
ทีหลังเลยเหรอลูกอ่ะ เอาเจาะเลยโอ้เด้งดึงเลยอ่ะ bye bye เพื่อนๆหน่อย
ไม่ได้ค่ะ
bye bye ครับ